สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปดูทะเลหมอกกันครับ ซึ่งในรอบนี้ครั้งที่แล้วผมได้เดินทางมาแล้วกัน2คนกับ แฟนนะครับ แล้วก็รอบนี้เราพาลูกๆกับหลานๆไปอีก 3-4 คนนะครับ เพราะว่า เด็กๆเขาเรียกร้องมานะครับ ก็เลยเดินทางกันไป เราออกเดินทางจากบริเวณ จากบ้านพักนะครับ จากบ้านนะครับ จากบ้านไปยังสถานที่ ระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณรวมๆ 10 ถึง 15 นาที แล้วแต่สภาพบรรยากาศ เราออกจากบ้านประมาณ 6:15 นะครับ ถึงนู้นก็ประมาณ 6:30 นะครับตอนเราไปถึงนี้ก็มีผู้คนไปนั่งดูแล้วประมาณ 2 คนนะครับ ก็สำหรับเส้นทาง หลังจากที่เราจอดรถแล้วเส้นทางขึ้นไปชมทะเลหมอกนั้น ก็ต้องขึ้นบันไดค่อนข้างจะชันนะครับ ก็ความสูงจากพื้นล่างจนถึง จุด ทะเลหมอกข้างบนก็รวมๆ20 เมตรนะครับ 20 เมตร เพราะฉะนั้น ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ แต่ก็คงไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า น้องๆ 4-5 ขวบ 6-7 ขวบหลังจาก 4-5 ขวบกับ 6-7 ขวบที่ไปด้วยก็สามารถขึ้นได้นะครับ ก็ค่อยๆขึ้นกันไป เมื่อไปถึงแล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า ภาพ ที่เราได้ครั้งแรกคือเป็น หมอกทะเลหมอกนะครับที่เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้น่าจะ มีน้อยลงนะครับ มีน้อยลงเพราะว่าเราไปสายนิดนึง แต่ก็ยังมีอยู่นะครับ เราใช้เวลาร่วมๆตรงนี้เกือบๆครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อเก็บภาพ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆครับเก็บภาพทั้งภาพถ่าย ภาพเด็กๆ ภาพหมอก แล้วก็ ภาพของ Time Lapse ซึ่ง ทำภาพ Time Lapse แบบ Motion Lapse นะครับคือถ่ายภาพการเคลื่อนไหวของหมอกนะครับ ภายในระยะเวลาประมาณ 20 นาที ให้เก็บอยู่ให้เหลือเพียงประมาณสัก 10 วินาทีนะครับ จากนั้นเราก็ได้พาเด็กๆไปเล่นน้ำบริเวณสวนไม้ดอกไม้ประดับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ที่นี่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรามาติดต่อกัน ก่อนครับเขาจะมีจุดที่เราเดินป่า จุดที่เราดูนกเงือกนะครับ แต่วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำสายน้ำที่เด็กเล่นตรงนี้ เป็นปลายทางของน้ำตกสิรินธรนะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณน้ำตื้นนะครับ น้ำตื้นคือเราสามารถปล่อยเด็กเล่นได้ แล้วก็ความแรงของน้ำก็ไม่เยอะ ครับ เมื่อไปเล่นตรงนี้เสร็จก็ใช้เวลาไม่นานครับ เพราะน้ำช่วงเช้านี่น้ำจะค่อนข้างจะเย็นนะครับ เด็กๆเล่นประมาณสัก 10-15 นาทีก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ต้องขึ้นมา ก็บรรยากาศที่นี่อาจจะมีเสียงนก เสียงสัตว์ป่านานาชนิด โดยเฉพาะกลุ่มนกนะครับจะเยอะมาก ตบท้ายในการ จัดทริปครั้งนี้นะครับ ก็คงไม่พ้นเรื่องการกินนะครับ เราพาเด็กๆทั้งหมดนะไปนั่งกินโรตีซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวจังหวัดนราธิวาส โดยในครั้งนี้เราไปที่อำเภอสุไหงโกลกครับไปกินโรตีร้านเล็กๆนะครับที่มี โรตีแปลกๆนะครับ ตามรูปที่ผมได้ เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่ามันมีทั้งโรตีธรรมดาที่เรากินทั่วไป ที่ผมกินก็มีโรตีบอมนะครับ ก็หวังว่าทริปในวันนี้คงจะเป็นทริปเล็กๆนะครับที่เป็นตัวจุดประกายให้กับ ทุกท่านได้มาเยี่ยมได้มาชมกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับสุดท้าย คลิปครั้งนี้นะครับผมจะฝากรูปสวยๆกับ ภาพบรรยากาศ ช่วงทะเลหมอกนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นคลิปเริ่มต้นในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณมากครับ